วันนี้มาจ่ายตลาดนะคะ ตลาดผักของที่บ้านเองเลยนะคะเพื่อนเนี่ย เป็นกะหล่ำปลีนะคะ ที่อันจังตัด ตัดหัวไปแล้วนะ แต่ว่าก็เหลือต้นเอาไว้นะคะ ยังไม่ถอนทิ้งเพราะว่าอยากจะได้แขนงนะคะ แขนงกะหล่ำ ตอนนี้ก็ออกมาเยอะมากเลยนะคะ แขนง เดี๋ยวจะเอาแขนงนะคะ ไปทำผัดปลาเค็มค่ะ ปลาอินทรีเค็มเนาะ มาตัดผักแขนงกันนะคะ แขนงกับแขนงกะหล่ำนะคะ เนี่ยค่ะ แขนงอ่อนๆเลยเพื่อนๆใบแก่ๆแล้วก็เอาออกไปนะ ใบใหญ่ๆ ช่วงนี้หนอนไม่ค่อยมีด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นแขนงกะหล่ำทั้งหมดที่อันจังตัดมานะคะ เดี๋ยวไปผัดปลาเค็มกันค่ะ มีพริกแห้งนะคะ พริกแห้งที่อันจังปลูกปีที่แล้วเนี่ย พอเขาแดงนะคะ อันจังก็เอามา ตากแห้งเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้พริกแห้งนะคะ ตำกับกระเทียมค่ะเพื่อนใส่พริกแห้งอันจังว่าเขาจะหอมดีนะ ส่วนแขนงนะคะ แขนงกะหล่ำอันไหนใหญ่ๆอันจังก็จะเอามา ผ่าครึ่งนะ หั่นครึ่งแล้วก็ล้างน้ำนะคะเพื่อนๆ ได้จานหนึ่งพอดีเลยนะคะ เจียวกระเทียมนะคะ พริกกระเทียมที่ตำนะคะ เจียวให้หอมเลยนะ หอมแล้วนะคะ เพื่อนก็ใส่ปลาเค็มนะคะ เนื้อปลาอินทรีเค็มนะ อาจารย์จะใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงนะคะ โหยแสบคอแสบตาเลย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย แล้วก็น้ำตาลนะคะ เพราะว่าปลาเค็มนะ เขาจะค่อนข้างเค็มเนาะ น้ำมันหอยก็มีรสเค็มด้วยนะคะ ก็เลยจะตัดเค็มด้วยน้ำตาลทรายลงหน่อยนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ กะหล่ำก็สุกแล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตักใส่ข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อย ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ราดข้าวนะ ราดข้าวร้อนๆนะคะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ มื้อกลางวันของอันจังนะคะ กินง่ายๆเนาะ ผักจากสวนครัวนะคะ ตลาด ตลาดผักที่บ้านเองเนาะ <laughs>